ใจกับเขามากเลย นั่น แต่ตอนเด็กๆครอบครัวของเรามันยากจน ยากจน ยากจนสมัยก่อน ยากจนแต่ว่าประชาชนอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ใช่สมัยที่ลุงนุ้ยนี่เป็นหนุ่มๆกับลุงเท่ง สังคมยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงแล้วยุคปัจจุบันนี้มันเข้าสู่สังคมมีความแข่งขัน นะ ปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ปัญหาเกิดที่สำคัญที่สุดเนี่ยครอบครัว สถาบันของครอบครัวเรื่องเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ นะบางคนทำงานในเวลาเงินไม่พอต้องทำงานนอกเวลาเพื่อเอาเงินมาจุนเจือในครอบครัวให้ทัน งานแล้วมันมาก จึงเด็กเดี๋ยวนี้ มาสังคมหรือไม่หรือพัฒนาเดี๋ยวนี้เราก็ต้องการให้ลูกของเรา มีความทันสมัยมันซื้อโทรศัพท์ไปเพืองเราเลยว่าต้อยให้ลูก มันตัวเองใจ ไม่ต้องมีอะไรมากันแลกกันฟังกับ อันกับเมียโทรตามให้ดูเรื่องกันที่ของลูกต้องมีความมีอะไรไอ้พวกไอ้พวกไอ้เก๊กๆซื้อกันไปแล้วเลยว่าสามหมื่นว่าบาท แต่ผมทำงานเดือนไม่ใช่ถึงเงิน แหม งานแนวเจ๋งนี่มึงก็ต้อง ยอมรับสภาพเศรษฐกิจของสังคมยุคปัจจุบันมันเปลี่ยน ซึ่งการการพอพอยุคเปลี่ยนในสังคมมันสำคัญที่สุดก็คือ หน่วยของสังคมนั่นคือสถาบัน ครอบครัวสำคัญที่สุดหน่วยหน่วยหลักของสังคมใจ ครอบครัวร่วมกันเป็นไรครอบครัวอยู่รวมกันใจรถไฟกว่ารวมกัน ขึ้นรถเมล์ฟรีรวมกันจ่ายน้นรวมกัน มันรวมกันต่างเป็น อยู่กันจะรวมกันไป ซึ่งการรวมกันมันต้องอยู่การแบ่งปันกันไม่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 แบ่งปันเลยเลยคนรวยก็รวยรวยรวยเก่งเก่งจักจัก นะปั่นล้านหมื่นล้านตลาดหุ้นบอกว่าเคยนะอันดับหนึ่งอันดับย่อ เอาตังไปในมอเตอร์ตายเดี๋ยวไปในได้วู้ มาจ้างธนาคารคนจนจากธนาคารที่ ไม่มีได้มา วันนี้ไม่มีตังค์ไว้กับธนาคารนี้ได้ทันทีมันยังไว้สองร้อยอ่านไอ้มันแล่ดีว่าคนจนหมดประเทศไปกันมีตังค์แบบหมื่นหมื่นพันพันล้านไปนะ เอา ไอ้แบงค์ไงรู้ไงล้านเลยอย่างเรื่องเรื่องหลังคนเราการแบ่งปันไม่มีสังคมเป็นแบบนี้นะ ใช่ได้นุ้ยสังคมมันต้องมีความเมตตากรุณา อยู่ร่วมกันมันต้องมีการแบ่งปัน เอาละนะวันนี้ที่เรียกสองคนเข้ามาหาเนี่ยก็เพื่อว่าการเตรียมเดินทางที่จะไปแข่งขัน ในการประกวดการขับร้องเพลงในระดับภาคอาชีวศึกษาในระดับภาคกลาง นะในเขตภาคตะวันตกซึ่งมีอาจารย์สุปันแพงบุภา อาจารย์ประจำแผนกวิชาดนตรี วิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี นะหรือเขาเรียกว่าคนเมืองราช อาจารย์สุพรรณนี่เป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือ นะกับผมเนี่ยโอ้บรรจุพร้อมกันเลยนะ อันแหละอาจารย์สุพรรณร้อยเงี้ย คนเมืองราชคนเมืองราชได้พบกันที่ประจวบ เอาทีนี้ในการแข่งขันเราต้องเดินทางกันในพี่พี่พี่อ่าพี่เท่งกับพี่นุ้ย ครับเข้าใจนะการเดินทาง อ่าซึ่งต้องใช้ยานพาหนะนาของทางราชการ ใช่ ตอนนี้ผมได้เขียนทำหนังสือขอไปทางหน่วยหน่วยเหนือแล้วว่าจะต้องการรถ นะรถตู้คันที่มันแอร์เย็นๆนะสภาพดีๆนะครับรถตู้ที่จัดมานี่แอร์ไม่เย็นสภาพไม่ดีอย่าเอามาอย่าเอามาใช้เลย นะมันเสียศักดิ์ศรี นะติดตาทางราชการก็รู้นะว่าเป็นสถาบันไหนที่ไหนแต่หาไหนได้ครูต้องปูเสื่อนั่งในรถตู้ หารู้ไหม เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ไงมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วเราจะขวัญกำลังใจที่ไหนไปทำงาน อันแล้วครับ ผมว่า <laughs> ระดับนี้ผมว่ามันเล่นเลยมากไม่ได้เดี๋ยวมันเข้าถึงผู้ระดับผู้บริหารผม ผู้บริหารก็เหมือนกันไม่ค่อยมีความเข้าใจ นะผมในฐานะหน้าที่ที่เป็นผู้ควบคุม แผนกวิชา ดนตรีเนี่ยดนตรีของวิทยาลัย เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราวที่เกิดขึ้นสำหรับนักศึกษาจะบอกว่านักศึกษาเนี่ย เนี่ยดูที่สองคนเนี่ยวันนี้ เธอชื่อดาวเรืองกับชื่อฟองฟอง ฟองเต้าหู้ เนี่ยเธอมาฟ้องผม นะ เธอมาฟ้องผม มาฟ้องผมว่านายหนุ่มนุ้ยนายเท่งนี่เป็นลวนลามเธอ มาเลยเล่าที่เด็กนี่เบลอ ลวนลามเลยผมรู้เรื่องไม่ดี อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะคุณครูค่ะไม่ใช่คนนี้ค่ะ คือว่าที่ที่หนูบอกว่าเขามาลวนลามหนูหนูฝันไปค่ะเมื่อคืน
อ้าว นี่มาบอกให้เราคนเราเข้าใจผิดได้ไงเห็นไหนบอกครูว่านาย
หนูฝันไปค่ะ
อ๋อสงสัยเธอซ้อมเพลงไอ้ผู้ชายในฝันมากไปแล้วมั้งไง งานไอ้เศร้าเลย ผมก็แบบเพื่อนนี่
ที่หนูฝันว่าลุงเท่งเนี่ยค่ะมาเข้ามาฝันหนู ลุงเท่งเข้ามากอดแล้วมาจูบหนูอะค่ะ
ไอ้ยะแม่ ที่จับมือเราดิ
แล้วก็หนูก็ตกใจตื่น
ไอ้ยาตกใจตื่นเลยแม่แม่ไม่รับไปสักนิดคน เล็กอันนั้นเด็ก โลนเปลือ
อะไรครับ
เนี่ยนี่นู้นี่กองระปูนี่นู้เราเพลงกองระปูเลยนู้ไปลองตึงประจวบเลยนู้นั่งรถเลยนู้หิวเลยทำเพื่ออาจารย์ เอาฟองสบู่ไม่ใช่ฟองคู่เธอเนี่ย แม่ ยุ่งจริงๆกับเรื่องของการกินไม่เป็นไร เดี๋ยวครูก็นำเสบียงอาหารขึ้นรถไปวันนี้ท่านผู้จัดการคงจะอนุมัติรถตู้คันหรูๆให้เรานั่งไปเพื่อสมศักดิ์ศรีว่าเราเป็นนักร้องนะเป็นนักจินตนาการเป็นนักศึกษาความประชาสัมพันธ์สร้างศิลปะและเสียงเพลงให้ประชาชนก็ได้มีความสุข อย่างอื่นมันสร้างได้คนเรา อย่าว่าแต่ อะไรเลย นะจะไปโลกพระจันทร์คนเราก็ทำได้ แต่หัวใจคนสร้างให้มีน้ำใจให้มีการแบ่งปันได้เนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญ แล้วก็ยากที่คนจะเข้าใจ นะดาวเรืองดาวเรืองเชื่อครูนะและดาวเรืองก็จะ เป็นผู้ที่เป็นหนึ่งในการประกวดครั้งนี้ จ่ายรายการเออ แล้วฟองเต้าหู้แล้วก็ ฟองเต้าหู้เดี๋ยวเราจะไปเลือกเพลงกันหลังจากฟองเต้าหู้นั่งรถไปถึงประจวบแล้ว เราจะดูว่าระยะทางของการนั่งรถทำให้ฟองเต้าหู้เสียงมันตกลงไปแค่ไหน ลงจากรถเราก็จะเทสเสียงกันแล้วก็ร้องกันอีกที เก่าตาจริงกว่าป้ากว่าป้ากูกว่าป้ามอง rồi อาจารย์ดนตรีคนนี้นุกเลย rồi แกกิ่ง เตรียมโปรมมันเตรียมโปรม ถึงเช้านี้หน้าตาน่ารัก rồiมึงอีจ้าอาจารย์กู ไม่กูไม่ใช่อีจ้า คนมีดนตรีในหัวใจวันนี้ การทำไรทันทีต้องมีการวางแผนคิดละเอียดรอบคอบ นั่นเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราพระทรงอัจฉริยภาพทางดนตรี แล้วก็เลยเห็นความสัมพันธ์มั้งกับ ดนตรีมันโมกลัวอยู่ไหวประกาศเทียนเนี่ยว่าเดียวไหวเรื่องของจิต อ่าน มึงนั่งประเทศมันเล่นนั่งว่าวกูผมประเทศกูเล่นนั่งเหล่าบัว ลอย ทุกเผื่อแล้วมึงมันเล่นกับกูตั้งแต่ การศึกษามันเป็นการการพัฒนา พัฒนาคนพัฒนาชาติถ้าครอบครัวไม่มีการพัฒนาประเทศชาติจะพัฒนากันได้อย่างไรเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง ใช่ และใช่ผมเป็นห่วงมากโดยเฉพาะปัญหาของวัยรุ่นยุคมันเปลี่ยนแปลงทันสมัยเปลี่ยนแปลง พ่อแม่ครอบครัวก็ต้องทำงาน นะในวันวันหนึ่งเนี่ยต้องสละเวลาเราต้องเลือกว่าเราต้องทำอะไรบ้างไม่ใช่ได้ทำได้ทุกอย่าง หรือจะไปออกกำลังกายไปร้องเพลงคาราโอเกะไปกินข้าวกับลูกกับภรรยากับครอบครัวมันหาเวลาไม่ได้บางที บางคนเงินเจือจุนครอบครัวไม่พอสิ้นเดือนมาต้องจ่ายหนี้ นะถ้าเป็นครูก็จ่ายเงินสหกรณ์เราหักเงินเดือนเหลือเท่าไหร่ สามพัน สี่พัน บาท เนี่ยมันจะเอาอะไรจ่ายในชีวิตความเป็นจริงในความหรูหราความเป็นจริงในสังคมก็ต้องมี มันก็ต้องมีในสังคม มันต้องมีคนโดยทอดเชื้อเดินพื้นนะครับ ใช่ นี่พบนายนุ่นเลยนะเจงที่ทอดเชื้อนี่เรารู้เรามีความเจริญเราเก่ง มาตั้งแต่ครอบครัวช่วงร่ำรวยปีเลย ทำไมก่อนคนมีเชื้อผ้าไรนี่มันเรียกว่าเก่งแล้วมีมาทุกระพื้นมันเป็นสมบัติอันล้ำค่า ใช่บุคคลสมัยก่อนไม่ต้องมีสมบัติอะไรมากมาย เขาไม่สะสมสมบัติกันแต่ไม่มีเวลาที่ทำจิตใจเข้าใจคนมากกว่า ไม่ต้องเรียนสูงๆจบด็อกเตอร์หรอกแต่สังคมไม่วุ่นวายคุยกันรู้เรื่อง ทุกวันพระก็ไปวัดกัน แล้วทำไมสังคมปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ อันแหละครับการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นจากสังคมกับการปกครองจากการลังไล่พงวัฒนธรรมละลายอย่างจากโลกความเจริญ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราเราแก้ยังไงเราแก้ไม่ได้หรอกในการพัฒนาสังคม โดยเฉพาะประเทศของเราเนี่ยพัฒนาตาม ยู เอส เอ นะฮะระบบหรืออังกฤษหรืออเมริกันเราพัฒนาไปตามนั้นเราถือว่าเป็นชนชั้นผู้ดี และชนชั้นผู้ดีเนี่ยเรานึกถึงประวัติศาสตร์ที่ล่าอาณานิคมประเทศอื่นไว้ทำความเดือดร้อนถึงขนาดไหน ในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมันมีเฉพาะคนที่มี คนที่เขาพอแล้วเขาเพียงพอแล้ว แต่ประชาธิปไตยกับสังคมที่ยังอดอยาก ยังหาเช้ากินค่ำมันมันยากอ่ะมันยากในความเป็น งานยาก กูว่าอยากมันกูว่ากูหลักวัวแล้ว งานปะนั้น อาจารย์กูไม่มีอาจารย์กูมีอาบ้านกูเจอเบอร์หุ่นว่า ปานั้นก้าวเดี๋ยวไปข้อเปิดกินตามบ้านแบบความรู้สึกปะเนี่ย ใช่สังคมมอมเมาประชาชนมันอยู่กันอย่างนี้แบ่งปันยังไงสมบัติของชาติมันมีกี่อย่างมันหายไปไหนหมดล่ะ อันนั้นสมบัติของชาติ ใช่นะเจ้ง แต่เจ้งรู้ไหมว่าสมบัติของชาติของเรามันมีอะไรบ้าง อาจารย์ที่รู้ว่าน้ำมันทองคำ อ่าช่วยเราละอย่าง น้ำมันทองคำ จึงมาละโกหลังชาติงอทุเรียน เขาหัวเรื่องสมบัติอันนั้นคือผลผลิตการเกษตร อันก็เล่นหนึ่งปั๊มหนึ่งน้ำมันราคาไม่ขึ้นมาถึง โอ้ออกไปนานแล้วเออ ทีนี้สร้างสังคมเป็นอย่างนี้ประชาชนยัง ภาคการเกษตรของประเทศของเราเนี่ยเราโดนขโมยลิขสิทธิ์ไปเท่าไหร่แล้ว ทำไมภาครัฐจึงไม่ไม่ไม่จัดการที่ นะ จะโทษรัฐบาลชุดนี้โทษท่านท่านประยุทธ์จันทร์โอชาโทษไม่ได้ ใช่โทษท่านประยุทธ์ไม่ได้ท่านประยุทธ์เข้ามาแกค่อย ท่านเหมือนหม้อมารักษาชาติมันชาติป่วยทำไมคนชาติป่วยนี่ชาติกับแกก็ยังกายอยู่กับนั้นเหมือนกันแต่ว่า ไม่ถึงกับเสียชีวิต ไอ้ จริงเปรียบเทียบชาติเป็นอะไรคนกล้วยเลย เป็นคนกล้วย โยนลั่งโยนอดีตไปเลยว่าของเรามันหรือมั้ง วุ่นวายกันทางประเทศสับสนแบ่งซี่แบ่งฝ่ายแบ่งชนชั้น มามีปลายมั่งมีอะไรมั่ง เอามงเอามัดกล่าวอ้างกันว่าช่วยรายกัน ปราณีฝ่ายเงินมันเหมือนฝ่ายอธรรมกับฝ่ายธรรมะ ในที่สุดแล้วธรรมะยอมชนะธรรมเสมอ นั้นเราถือว่าธรรมะยอมชนะธรรมเสมอ เราประเทศของเราอยู่ในพุทธศาสนาบวรพระพุทธศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าทรงสอนให้เราตั้งจิตให้บริสุทธิ์ อายุในทานศีลภาวนามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ว้า บวชอะไรวะเลยไอ้นู่นนี่ อันนั้นอย่างน้อยสามวัดนะกู โอ้ มันสามวัดนะถ้าสามโบสถ์มึงกลัวมันเป็นคนไม่ได้ อันนั้นก็ใช่สามโบสถ์คือบวชกันสร้างศาสนา อ่าเดี๋ยวก้าวกฤษออกพุทธก้าวอิสลามกฤษพุทธอิสลามเพราะนั้น อันคือคนหน้าความจริงใจอะไรไม่ได้เลยอิสระ ไปเลยไม่มีจุดไม่มีเป้าหมายพวกเราต้องมีเป้าหมายชีวิต ใช่นายหนูนุ้ยพูดถูกเป้าหมายของเรามันต้องมีเป้าหมายชีวิต อย่างเช่นการบริหารงานเหมือนกันในองค์ในองค์กรของเราเนี่ยที่จะพานักเรียนนักศึกษาไปแข่งขันเราแข่งกันมากี่ปีแล้วในนายเช อันแล้วแข่งกันมาหลายปีแล้วการการเราเปรียบของปราบแล้วโฆษณากัน ชูทน มาชมก่อนพึ่งกัน หนึ่ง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 ตี ถูกวิ ถูกวิยุควันนั้นคุณแล้วมันก็วนเวียนอย่างนี้เราสามารถจะต่อยอดนักร้องนักดนตรีพวกนี้ที่ได้รับรางวัลได้ทำยังไงบ้าง และใช่ไงพี่หนูนุ้ยมีแนวแนวคิดที่จะแนะนำไหม อะไรผมมีแนวคิดครับ ไอ้นำเสนอท่าน ทางด้วยเนื้อ ได้จัดการที่ว่าเด็กที่ชนะเลิศปีนี้ระดับชาติเคยออกมาทำอัลบั้มหนึ่งชุดไอ้ครูดนตรีที่อยู่ในชื่อว่าทุกชาติเข้ามารวมมือกันในการค้นหาเพลงในการมาเรียบเรียงเทียบกัน มาจ้านคุณ แล้วเรื่องนี้ต้องให้อาจารย์พรสิทธิ์กิ่งทอง ให้ใครเหรอ ให้อาจารย์พรสิทธิ์กิ่งทอง อาจารย์พรสิทธิ์กิ่งทองเป็นใคร อาจารย์พรสิทธิ์กิ่งทองก็เป็นอาจารย์พรสิทธิ์ทองกิ่ง อย่ามั่วนะเท่งอย่ามาเล่นตลกเล่นคำตอนนี้ฉันต้องการหาเหตุผลความรู้ นะเราเป็นเพื่อนกันก็จริงพอถึงเวลารู้จักกาลเทศะ ไม่ใช่นั่งกินเหล้ากันดื่มเหล้ากันแล้วพอมาพูดกันวงในพูดเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นเรื่องที่ใช้ปัญญานายเท่ง